มาตามดูลูกเป็ดค่ะทุกคนเพิ่งออกจากคอก เพิ่งออกจากรังมาเนาะ แม่พาหากินแล้ว หาแมลงกินแล้ว สอนบทเรียนแล้วนี่บทเรียนที่หนึ่งนะ หาอาหารในน้ำ ส่วนแม่ก็ระวังภัยให้ลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาจะไปตามดูว่า เขามาจากไหนนะ แต่คาดว่าน่าจะมาจากกอไผ่นะ วันที่ไปสำรวจนั่นเราดูใกล้ไม่ได้เพราะว่า มันติด ลำต้นของไผ่เนาะ ก็เลยเอากล้องเข้าไปดูไม่ได้เนาะ แต่วันนี้เห็นมากินน้ำกับแม่อยู่ตรงนี้ นี่ ใช่ในนี้จริงๆค่ะทุกคนนี่ เห็นเปลือกไข่ไหมคะนี่ นี่ เปลือกไข่ที่ลูกเป็ดออกมาจากไข่มานี่ แต่ว่าเอาเข้ากล้องเข้าไปกว่านี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า นี่ติดต้นลำไผ่นะ ติดลำไผ่เอาเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่ฟองนะ ฝั่งนี้อาจจะได้นะ ไม่เห็นเหมือนกันฝั่งนี้ก็ไม่เห็นนะ มันก็ติดตรงนี้ ตรงต้นนี้ นี่แหละมาจากนี่เลยพี่น้องเลย มาจากตรงนี้เลย เนี่ยซึ่งก็ไม่ไกลนะ ออกมาปุ๊บก็เดินไปนู่นตรงคลอง นี่ อยู่ที่คลองนะคลองหลังบ้าน นี่แต่กินน้ำพาลูกกินน้ำเสร็จนี่เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมานี่ กลับมาที่รัง กลางคืนนี้ก็นอนที่รังที่เดิม ถ้ารังไม่มีมดนะ แม่เอาดูแล้วไม่มีมด แต่ถ้ารังมีมดนี่เขาก็จะไม่กลับไปที่เดิมนะ นี่ นี่ตอนนี้มีใครมา มีใครมา มีใครมาก็คือ การ์ดบ้านนี้นะ การ์ดบ้านนี้เดินสำรวจบ้านให้แม่แอล ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้าทุกคน โน่นความร้อน รู้สึกถึงพลังงานความร้อน อันนี้ซูมระดับ 10 นะทุกคน เพราะว่าถ้าไปใกล้เขาก็จะยิ่งหนีไปไกลนะ ไปใกล้ไม่ได้ ยิ่งเราไปใกล้เขาก็ยิ่งเดินหนีนะ ก็เลยซูมให้ทุกคนดูนะคะ น่ารัก ลูกเป็ดน้อยน่ารัก ระวังก็แต่กานะทุกคน กา คือถ้ากามาเจอนี่ก็คือหมดภายในวันเดียวก็ได้ มีโอกาสหมดภายในวันเดียว เพราะว่ากาแบบกินเล่นๆ ทำเล่นน่ะ ถ้ามันอิ่มนะ มันทำเล่นน่ะ มันแค่เอาไปจิกเล่นๆก็มีนะ บางตัวนะ แต่บางตัวก็จะอิ่มแล้วก็ไป แล้วก็มาใหม่วันหลังไงนะ ถ้าพอเจอแหล่งอาหารแล้วนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ยินกา เดี๋ยวจะลองเดินไปดูใกล้ๆเนาะ